รู้ทันอนัตตานะครับ รู้ทันอนัตตา อนัตตาไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับนะครับ หรือว่าสิ่งที่เป็นทุกข์หรือว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลง รู้ทันอนัตตาก็เพราะว่าเรารู้ทันอนิจจัง นะครับ รู้ทันทุกขังคือการเกิดดับ รู้ทันอนัตตาคือสิ่งที่เรา หลงไม่ได้นะครับ หลงไปพอใจไม่พอใจนั่นแหละนะครับ ถ้าเราไม่รู้ทันก็จะมีความพอใจไม่พอใจ ความยินดียินร้ายนะครับ ความไม่ยินดี ความ ยินร้าย ความทุกข์ ฉะนั้นเราก็เลยรู้ทันอนัตตา เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นทางจิตนะครับ เมื่อรู้ทันว่าจิตอนัตตาเนี่ย มันก็จะไม่เกิดนะครับ ไม่เกิด การส่ง ของความหลงขึ้นมานะครับ เมื่อความหลงไม่เกิดขึ้นวิญญาณ นะครับ หรือว่าสังขารการปรุงแต่ง เกิดวิญญาณเกิดนามรูปไม่เกิดขึ้น เพราะว่าที่เรา ปล่อยให้ความหลงเกิดขึ้น เพราะว่าเรา ไม่รู้ทันอนัตตา นะครับ แต่เมื่อใดที่เรารู้ทันอนัตตาได้นะครับ ความ หลงคืออวิชชาเนี่ยไม่เกิด ไม่เกิดการปรุงแต่งเป็นสังขารเป็นวิญญาณนามรูป ไปในธาตุขันธ์อายตนะ นะครับ เป็นความคิดคำพูดธรรม หรือว่าเป็นกิเลสความโลภความโกรธความหลง รู้ทันอนัตตานะครับ ทำให้ไม่เกิดความหลง เมื่อไม่เกิดความหลง ไม่เกิดความโลภ ไม่เกิดความโกรธ ไม่เกิดความรักใน อารมณ์ เพราะทุกครั้งที่เรา หลงอนัตตาเนี่ย รู้ไม่เท่าทันอนัตตา เมื่อใด ความยุ่งยาก ความเดือดร้อน ความกังวล นะครับ เขาเรียกความพอใจให้พอใจเนี่ย เกิดขึ้นมาทับซ้อนนะครับ เกิดเป็นอารมณ์ เกิดเป็นความรู้สึก เกิดเป็นความคิดนึก คำพูดการกระทำ แสดงออกไปด้วยความ โลภ ความโกรธ ความรัก ความหลง ความอิจฉาริษยาหึงหวง ก็คือพอใจให้พอใจนั่นแหละ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็เกิดมาจากความ หลงนะครับ หลงมีตัวตน หลงเป็นตัวตน หลง เอาตัวตนเป็นที่ตั้งนะครับ หรือว่าได้ตัวตนเป็นที่ตั้ง แล้วก็เป็นใหญ่เป็นเล็ก เป็นสั้นเป็นยาวเป็นมากเป็นน้อยเป็นเร็วเป็นช้า ซึ่งการที่เรา รู้ทันอนัตตานี่แหละ นะครับ ก็จะไม่มีปัญหา ในอนาคต ในปัจจุบัน นะครับ เพราะว่าที่เรามีปัญหา เพราะว่า มันตั้งตัวตนเป็นใหญ่ในบ้านในรถในเรือ ในเครื่องบินนะครับ ทุกที่ทุกเวลาทุกคนทุกแห่ง ทั้งที่สาธารณะที่ส่วนตัวที่ทำงานที่เรียน ที่กินที่อยู่ที่ใช้ชีวิต ซึ่งทุกที่แหละถ้ามีตัวตนเข้าไปสิงสถิตอยู่นะครับ มันเป็นความหลง หลงมีตัวตนแล้วก็จะไปพอใจให้พอใจ ที่จะคิดพูดทำเป็นทุจริตเป็นนิวรณ์เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น นะครับผลสุดท้าย ก็เป็น ความทุกข์ไปด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ฉะนั้นการที่เรา รู้ทันอนัตตานะครับทำให้เราไม่มีตัวตน ที่จะไปรักไปโลภไปโกรธไปหลง ไปหลอกไปหลอนไปจริงจังไปเล่นๆไปสนุกสนุก กับอะไร กับคนต่อคนคนกับสัตว์คนกับวัตถุ นะครับคนกับ โลกออนไลน์นะครับทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าทางโลกสมมติโลกมายาโลกเสมือนจริง ฉะนั้นการที่เรารู้เท่าทันอนัตตาเนี่ยทำให้เราไม่มีตัวตนใน สิ่งใดๆในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ในกายในเวทนาในจิตในธรรม นะครับ เพราะการมีตัวตนเมื่อใดนะครับมันจะมีความพอใจพอใจ ในความคิดคำพูดการทำของตัวเองและผู้อื่นในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์เรียกในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ฉะนั้นดีที่สุดเลยก็คือการรู้เท่าทันอนัตตา รู้เท่าทันอนัตตา รู้ว่ามันไม่มีตัวตนไม่ใช่ตัวตนไม่เป็นตัวตนว่างจากตัวตนนะครับมันก็จะไม่ไปควบคุมบังคับ ไปจึงจ้องต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งอารมณ์ตั้งความรู้สึกขึ้นมาตั้งความหวังความปรารถนาขึ้นมา เพราะทุกครั้งที่มีการตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับตั้งใจตั้งสติ นะครับหรือว่าตั้งสมาธิ หรือว่ารวบรวมกำลังใจขึ้นมาเพื่อจะทำการใดประสงค์การใดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย จะเป็นไปเพื่อความ รักโลภโกรธหลงความพอใจความไม่พอใจความสุขความทุกข์นะครับความคิดความเชื่อความต้องการความหวังความปรารถนาเนี่ย ซึ่งมันก็จะนำทุกข์มาให้ในที่สุดเพราะว่าการตั้งขึ้นมาของอวิชชา ความหลงมีตัวตนเพราะตั้งก็มีตัวตนและตัวตนก็จะเป็นทุกข์ ทุกข์ที่แบบร้อยรัดเสียดแทงเผารนนะครับกระวนกระวายดิ้นรนแสวงหา นะครับแย่งชิงโกหกหลอกลวงตอแหล ไป มีไปเป็นนะครับใน โลกในธรรม นะครับก็หวั่นไหวไปโครงเคลงเมาโลกโมธรรมหมกมุ่น ยินดียินร้ายไปกับโลกกับธรรมไปเอาใจ นะครับไปเอาอารมณ์เอาความรู้สึกเอาความคิดของตัวเองและผู้อื่น ซึ่งมันก็การเอาเนี่ยก็คือโลภแล้วล่ะคือหลงแล้วก็โลภแล้วก็โกรธเราไม่ได้ดั่งใจ พอใจไม่พอใจนั่นเอง หรือว่าเกลียดไปเลยโกรธไปเลยโมโหอิจฉาริษยาหึงหวงไปเลย ซึ่งการทำเช่นนั้นนะมันจะไม่จบนะครับกี่คนกี่อารมณ์กี่ความรู้สึก กี่ความคิดกี่ความต้องการมันไม่จบ ฉันก็เลยตัดนะครับก็เลยตัด เจ้าเหตุแห่งปัญหา คือระวัง ระวังอนัตตา ก็คือการรู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่าข้างหน้ามันเป็นโค้งข้างหน้ามันเป็นเหวเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องรู้ทัน ถ้าเรารู้ไม่ทันเนี่ยมันจะตกหลุมตกเหวตกบ่อนะครับตกข้างทางตกไหลทาง กระทบกระทั่งชนปะทะ มีเหตุตลอด เหตุให้เกิดเรื่องเกิดปัญหาเกิดทุกข์ เพราะว่าการมีตัวตนนะรู้ไม่เท่าทันก็เรียกว่ารู้ไม่ทันอนัตตา ความไม่มีตัวตน คิดว่ามีตัวตนอยู่เรื่อยนะครับมีเรามีเขาของเราของเขาเขาหาเรื่องเขาเบียดเบียนเพ่งโทษจับผิดนะครับใส่ร้ายใส่ความป้ายสี ซึ่งก็ไม่ดีนะครับไม่ดีเพราะว่าผล เหล่านี้ก็เรียกว่าผลของธรรม ผลของกรรมนี่ก็ แรงอยู่แล้วยิ่งมาเจอผลของธรรมอีกยิ่งหนักธรรมคืออนิจจังทุกขังอนัตตานี่แหละ ถ้าเราไม่รู้เท่าทันอนิจจังความไม่เที่ยง ไม่รู้เท่าทันทุกขังความตั้งมั่นอยู่ไม่ได้หรือความอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเนี่ยเสร็จทุกราย มีปัญหาเรื่องศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมมโนธรรม เรื่องการงานเรื่องกระทบกระทั่ง การงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เรื่องดีเด่นดังเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารเรื่องเอาแพ้เอาชนะเรื่องถูกผิด เรื่องดีชั่วเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรกุศลอกุศล ซึ่งเรื่องโลกเรื่องธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่การที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไม่รู้เท่าทันอนัตตา มันก็เลยเอาเรื่องเอาราวเอาแพ้เอาชนะเอาดี เอาถูกเอาผิด พอสุดท้ายเอามาเบียดเบียนตัวเอง นะครับ ให้เสียศีลเสียทรัพย์เสียธรรมนะครับเสียความปกติ เสียความสงบสุขเสียความเป็นอิสระ นะครับมีเรื่องลงเรื่องศาลมีเรื่อง ฆ่า ยิงกันมีเรื่องทำร้ายทำลายกัน มีเรื่องเสียดแทงร้อยลัดโผล่หล่นกันด้วยวาจาทิ่มแทงกัน มีเรื่องคิด นะครับให้หนักให้เหนื่อยเป็นอาฆาตพยาบาทกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี การที่เรารู้เท่าทันอนัตตานี่แหละทำให้เรานั้น ไม่ ไปปรุงแต่งสังขารที่มันไม่เที่ยงสังขารที่มันเป็นทุกข์เกิดคิดพูดทำ ไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในธรรมทั้งหลายที่มันไม่มีตัวตน อดีตอนาคตปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้น ดังนั้นการที่เรารู้เท่าทันอนัตตาเนี่ยช่วยได้ ช่วยให้ทุกอย่างมันจบมันเคลียร์มันคลาย ทุกอย่างมันไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคไม่มีเรื่องนะครับ รู้เท่าทันอนัตตานะครับรู้เท่าทันอนัตตาดีๆ เพราะทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันอนัตตาชีวิตเราจะเบา นะครับว่าง สงบ เย็นนะครับอิสระ ไม่ต้องคอยปรุงแต่งที่จะคิด พูดทำให้พอใจให้ชอบให้ยินดีให้เพลิดเพลินให้รัก เพราะบางครั้งสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เราพูดเขาพูดสิ่งที่เราทำเขาทำเนี่ยมันไม่เหมือนกันและต่างกรรมต่างวาระต่างธรรม แล้วดีที่สุดเลยการที่เรารู้เท่าทันอนัตตาเนี่ยทำให้เราเข้าใจความแตกต่าง เข้าใจความเสมอเหมือนหรือความไม่มีไม่เป็นไม่ได้เท่ากันใน ทุกสถานะทุกภาวะการเหตุการณ์ นะครับ รู้เท่าทันอนัตตามันช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น ช่วยชีวิตสงบ นะครับ ให้เราทุกท่านทุกคนรู้เท่าทันอนัตตาดีๆ เพราะทุกครั้งที่เรารู้เท่าทันอนัตตาในชีวิตเราเกิดสันติ เกิดความสว่างสงบเย็น เกิดความสบาย ไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องไม่มีเวรไม่มีกรรม นะครับเพราะว่าธรรมทั้งหลายนี่ ท่านไม่ให้เรายึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วในสังขารทั้งหลายท่านก็ไม่ให้เราปรุงแต่งอยู่แล้ว กรรมก็ไม่ให้สร้างอยู่แล้วกิเลสก็ไม่ให้เกิดอยู่แล้ววิบากก็ไม่ให้ ท่วมทับอยู่แล้วดังนั้นการที่เรารู้เท่าทันอนัตตาเนี่ยมันช่วยได้ นะให้วางได้ให้ว่างได้ ให้ปลงให้ปล่อยได้ให้หยุดให้นิ่งได้ นะครับให้ใสสะอาดได้ให้แล้วแล้วไปได้อโหสิได้ รู้เท่าทันอนัตตานะครับเราจะได้ไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหว ไม่วอกแวกไม่ว้าเหวไม่เดียวดายไม่อ้างว้าง ไม่มีเวรมีกรรมนะครับไม่มีความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ไม่มีเรื่องมีราว เพราะทุกวันในชีวิตเราเราจะสังเกตได้ว่าที่เรามีเรื่องมีราวมีปัญหามีเคราะห์มีเวรมีภัยเนี่ย ดวงไม่ดีวาสนาตกเนี่ยก็เพราะว่า ไม่รู้เท่าทันอนัตตานี่แหละที่เราเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์หรือว่าเราไม่มีลาภไม่มียศไม่มีสรรเสริญไม่มีความสุขไม่มีความสะดวกสบายในชีวิต เพราะเราไม่รู้เท่าทันอนัตตา นะครับถ้าเราหวังประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานก็ให้รู้เท่าทันอนัตตา หวังซึ่งลาภยศสรรเสริญสุขในการเรียนการงานการเงินความรักสุขภาพการเดินทางตลาดชีวิตความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ก็รู้เท่าทันอนัตตาจะได้ไม่เป็นทุกข์ระหว่างเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด เพราะว่าเราเริ่มต้นเราก็ดูไม่ดีแล้วท่ามกลางก็แย่ที่สุดก็เพียงพินาศเพราะเราไม่รู้เท่าทันอนัตตา มันมีตัวตนคอยมาขัดขวางขัดจังหวะ โอกาสอยู่ตลอดเวลา นะครับทั้งบุคคลชุมชนสถานที่และเวลาเพราะความรู้ไม่เท่าทันอนัตตา ครับก็เลยสร้างภพสร้างชาติสร้าง เหตุสร้างปัจจัยไม่จบ ครับแทนจะสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยสิ้นภพชาติ จบกิจจบพรหมจรรย์ดีกว่า ฉะนั้นรู้เท่าทันอนัตตาไว้นะครับช่วยให้ชีวิตมันง่ายขึ้น ช่วยชีวิตมันราบรื่นเรียบร้อยนะครับไม่อย่างนั้นรุ่งริ่ง ร่วงโรยไปกับกรรมกิเลสบากหมด นะครับรู้เท่าทันอนัตตา ก็จะไม่มีปัญหาไม่มีอะไรจะเสีย นะครับเหมือนผลชมพู่ผลมะม่วงฝนตกก็ร่วงหมดดอกทุเรียนต่างๆเนี่ยฝนตกร่วงยิ่งฝนแรง การที่เรามีความดีมีทานมีศีลมีภาวนาเนี่ย มีคนรักคนเมตตาเอ็นดูเนี่ยแล้วมันหายไปเนี่ย ก็เพราะว่าเราไม่รู้เท่าทันอนัตตาไปคิดพูดทำตามความพอใจพอใจความโกรธเกลียดอิจฉาริษยาหึงหวงความยึดมั่นถือมั่นในสัตว์บุคคล ในทรัพย์สินเงินทอง ผลสุดท้ายก็เสื่อม ฉะนั้นการรู้เท่าทันอนัตตาเนี่ยทำให้เราไม่อะไรกับอะไร วางได้ปล่อยวางได้ปล่อยผ่านได้ไม่ถือสาหาความไม่ถือเรื่องไม่หึงหวงอิจฉาริษยาไม่กลัวไม่กังวลอะไรจะเกิดขึ้น รู้เท่าทันอนัตตา และปล่อยให้ชีวิตมัน โล่งมันโปร่งมันเบามันสบาย ไม่มีปัญหา รู้เท่าทันอนัตตานะครับรู้เท่าทันอนัตตา เท่ากับเรารู้เท่าทันทุกข์เราเท่าทันเหตุที่เกิดทุกข์รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน รู้เท่าทันความเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ รู้เท่าทันโลกเท่าเท่าทันธรรม รู้เท่าทันอนัตตานี่แหละ นะครับมันจะควบคุมทั้งหมด ฉะนั้นให้รู้เท่าทันอนัตตาดีๆ นะครับไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงมีอะไรไม่แน่นอนเราก็จะ ไม่ทุกข์กับมัน ไม่กังวลไม่เครียดไม่เก็บกดไม่กดดันไม่ซึมเศร้า ไม่เหงาไม่ว้าเหวไม่อ้างว้าง ไม่เดียวดายไม่เป็นอะไรนั่นเองนะครับ รู้เท่าทันอนัตตาดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ